สาธุ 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 สัพเพ กาเม จะรูเป ทิลิสิ สละตเต จันตลิเข สาธุร้อยบาทก็สาธุหยอดตู้คนไหนหยอดร้อยก็บอกเจ้าหน้าที่เขาเขาจะมีของดีให้ พร้อมก็ทำไม่พร้อมไม่เป็นไรเนาะโยมเนาะเอออ่ะ เราจะชุมนุมเทวดา เปิด นาเปิดมหาเปิด นาปฏิพระเจ้าจะขอเบิกองค์บรมครูบาอาจารย์ ทางสิบสองภาษา ที่สิ่งสถิตอยู่ในอรหันตโลกในพรหมโลกในเทวโลก ในหิมโลกในมนุษย์โลกในยมโลกในมารโลกที่สิ่งสถิตอยู่ในสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นเมืองบาดาล ที่สิบเอ็ดพระธรณีที่สิ่งสถิตอยู่ในจตุรทิศอัฏฐะ เทศกาที่สิ่งสถิตอยู่ในดินน้ำลมไฟอากาศประกาศที่สิ่งสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ที่สิ่งสถิตอยู่ในเคหะสถานที่อยู่ในเขตพระราชวังที่สิ่งสถิตอยู่ใน ศาลหลักเมืองทุกจังหวัดจังหวัดจังหวัดที่สิ่งสถิตอยู่ ในวัดวาอารามที่สิ่งสถิตทั้งสี่ทิศแปดทิศสิบทิศสิบหกทิศสี่ยี่สิบห้าทิศแปดสิบสิบสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ด สิบปรมาจะเป็นหญิงเป็นชายเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเล็กเราตายเมื่อ ได้ยินเสียงร้องของประกาศนาบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญทุกองทุกท่านจงเสด็จเข้าสู่โรงน้ำพระพิธี นั่นพิธีถวายสังฆทานขมากรรมอโหสิกรรมแก่กรรมตัดกรรมจงมา เปิดที่เปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมี พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโม พุทธายะ เปิดงาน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 เปิดเงินเปิดเงินทำสมาธิยามิ
นะครับทางด้านอาจารย์และนะครับมารับ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มารับ
ราเม
พรนะครับ
รัต มัทธะ มาสถานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌาปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันต
สา
ิ
ธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อามะพันเต
คนไหนที่มีซองสตางค์ถวายพระ เราซองสตางค์ถวายพระใส่มือไว้ตามศรัทธา คนที่มีซองก็เอาสตางค์ใส่มือได้ยี่สิบบาทก็สาธุห้าสิบบาทก็สาธุร้อยบาทก็สาธุถือว่าเป็นการถวายสังฆทาน ธรรมากรรมและอโหสิกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะตามศรัทธาครับพร้อมทำไม่พร้อมไม่เป็นไรอาโยมมาที่โยมนั่งไปเร็ว อาที่นั่งให้โยมหน่อย อ่ะมาที่โยมมาที่ เออมาแล้วมีของถวายสังฆทานเลยเนาะ โยมนี่ จะได้ส่งน้ำพระ ส่งน้ำพระส่งน้ำคนแก่ส่งน้ำพ่อแก่ หาที่นั่งโยมมาเลย เดินเดินทำอะไรใจเย็น ดูความเรียบร้อยเออ เอาไปตั้งใส่มือไว้ตามศรัทธา ยี่สิบบาทก็สาธุห้าสิบบาทก็สาธุร้อยบาทก็สาธุเป็นการถวายสังฆทาน ไหว้พระเงินพระทองหลวงพ่อรวยบนศาลาหลังใหญ่ ไหว้พระอะไรดับไฟนรกนี่ที่เมรุ เนาะก็ถือว่า เราอยู่ระหว่างเมืองมนุษย์เมืองสวรรค์เมืองนรกเราอยู่บนมนุษย์เนาะ สาธุร้อยบาทก็สาธุหยอดตู้คนไหนหยอดร้อยก็บอกเจ้าหน้าที่เขาเขาจะมีของดีให้พร้อมก็ทำไม่พร้อมไม่เป็นไรเนาะโยมเนาะเอออ่ะ เราจะชุมนุมเทวดา สาธุ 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 สัพเพ กาเม จะรูเป ทิริสิ สละตเต จันตลิเข อาเป นาเป มหาเป นาปฏิพระเจ้าจะขอเบิกองบรมครูบาอาจารย์ ทางที่กองพระ ที่สิงสถิตอยู่ในอรหันตโลกในพรหมโลกในเทวโลก ในหิมโลกในมนุษย์โลกในยมโลกในมารโลกที่สิงสถิตอยู่ในสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นเมืองบาดาล ยี่สิบเอ็ดพระธรณีที่สิงสถิตอยู่ในจตุรทิศอัฏฐะ เทศกาเทสิงสถิตอยู่ในดินน้ำลมไฟอากาศสถานที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ ที่สิงสถิตอยู่ในเคหะสถานที่อยู่ในเขตพระราชวังที่สิงสถิตอยู่ในศาลหลักเมืองทุกจังหวัดจังหวัดจังหวัดที่สิงสถิตอยู่ ในวัดวาอารามที่สิงสถิตทั้งสี่ทิศแปดทิศสิบทิศสิบหกทิศสี่ยี่สิบห้าทิศแปดสิบสิบสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ด สิบปรมาจะเป็นหญิงเป็นชายเป็นผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเล็กเราตายเมื่อ ได้ยินเสียงร้องของประกาศนะบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญทุกองค์ทุกท่านจงเสด็จเข้าสู่โรงลานพระพิธี นั่นพิธีถวายสังฆทานขมากรรมอโหสิกรรมแก่กรรมตัดกรรมจงมา เปิดที่เปิดทางเปิดแสงสว่างเปิดพระบารมี พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโม พุทธายะ เปิดงาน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 เปิดเงินเปิดเงินทานพรด้วยเถิดนะพระเจ้าค่ะ บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนึกอธิษฐานเอา ขอให้มีความสุขความเจริญด้วยอายุวันนาสุขภาพละหมดเคราะห์หมดโรค หมดโรคหมดรวยสาธุ เอาตะกังใส่มือไว้พนมมือไว้เราจะได้กล่าวคำถวายสังฆทานพร้อมๆกันเนาะ ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต ภิกขุสังฆัสสะ โอโนทิยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัพปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง ทิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระพุทธรูป ผ้าไตรจีวร พระไตรปิฎก ดอกไม้ธูปเทียน ปัจจัยสี่เครื่องถวายสังฆทาน เครื่องอุปโภคเครื่องบริโภคพร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้เพื่อแผ่เมตตา ถวายยะมงคล เจ้ากรุงพาลีเจ้าของที่ เจ้าของทางเจ้าของทุ่งเจ้าของท่าเจ้าป่าเจ้าเขา ผีเย่าผีเรือน แม่ยานางนายทวารบานประตู เจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตา สรรพสัตว์ทั้งหลาย สัพพะวิญญาณทั้งหลาย ที่รู้จัก ที่ข้าพเจ้า ได้บำเพ็ญในวันนี้ แม้มีสิ่งหนึ่งประการใด ขาดตกบกพร่อง ล่วงเกินท่านทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงมา อโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ผลบุญและอานิสงส์ ที่ข้าพเจ้าได้กระทำจงนำมาส่งเสริมให้ข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า บุตรบริวารของข้าพเจ้า กิจการงานของข้าพเจ้า ที่อยู่ที่อาศัยของ พนมมือไว้ บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดเนื้ออธิษฐานออก